คำเตือนน้องเกียวว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยจ้าเด้อ กรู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 สวัสดีจ้ามาพบกับน้องเกียวเรียวขวาอีกเช่นเคยนะจ้าเด้อวันนี้ว่าเดเกมใหม่จ้า เกมจูราสสิกนั่นเองจ้าเป็นเกมใหม่ของค่าย pg เกมใหม่เพิ่งออกมาบ่กี่นาทีนี่เองจ้าเป็นเกมใหม่เนาะ ซึ่งเกมนี้เนาะเป็นเกมที่แบบออกมาใหม่มันก็จะแตกเยอะมากๆจ้าเป็นเกมจูราสสิกที่ออกไดโนเสาร์สวยๆงามๆนะจ้าเด้อซึ่งวันนี้เนาะน้องเกียวมีอยู่10,000เนาะจ้าเนาะเพราะว่าถอนออกไปใส่แล้วเนาะก็เหลือติดกระเป๋าไว้ข้างในเนาะแค่10,000เนาะจ้าเนาะเท่ากับ bet ขั้นต่ำไปเอ้ย bet ขั้นสูงสุดไป400เลยจ้าไปเลยจ้า เฮ้ยได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าแต่ว่า scatter scatter สามตัวละสู scatter สี่ตัว scatter สี่ตัวใครว่าใครว่าใครว่า บอกข่าวเนาะไหนว่าสี่ตัวถวดเนาะแต่ scatter free spin 8รอบนะจ้าเด้อกดเข้าไปเลยรอบที่8จ้า เข่า240เนาะคูณ2ไปจ้า แล้วอีกมันเพิ่มมาอีกเนาะเพราะมันเป็นภูเขาไฟมันจะเพิ่ม free spin ให้เราอีกหนึ่งรอบด้วยจ้าเด้อทุกคน ไปเลยจ้า ถ้าตกเต็นรอบเต็นรอบ เยอะเยอะเยอะ เหลืออีก5รอบจ้าคูณ4จ้า เหลืออีก4รอบจ้าคูณ5จ้า กดเมื่อกี้เถื่อกับเขา scatter ด้วยเนาะมันเป็นแบบเกมใหม่อีหลีมันเพิ่งเขามาใหม่มันก็จะแจกแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ตอนนี้ได้มาละ4,000จากคูณ6ไปได้อีก5รอบเขาเพิ่มมาเนาะจ้ะเนาะ คูณ6ไปจ้า ฮ่าเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบจ้าได้5รอบ มาอีกจ้าคูณ7จ้า แต่บอบ่ได้จ้า ได้อีก3รอบจ้าทุกคน แต่แค่มากเมื่อกี้ดังรู้เลยจ้า คุณได้ big win นะสู big win เท่าไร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 6,000ละ7,000ละ8,000ละ9,000ละ9,000 บาทเนาะ9,280 บาทสวยๆงามๆจ้า big win ของเกมนี้นะจ๊ะเนาะยังเหลืออีก3เทือเนาะมันเพิ่มภูเขาไฟมาให้ก็ได้มา4เทือนะจ๊ะเนาะ คุณเก่าไปจ้า ได้มีแล้วจะถูสู2,160 บาท เท่าถูวิน 2,160 บาทอย่างที่บอกนะจ๊ะเนาะได้ภูเขาไฟมาอีกหนึ่งเนาะเพิ่ม spin ไปจ้า คูณ10แล้ว เดี๋ยวบ่ได้บ่ บ่ได้จ้ะคูณ11จ้า เดี๋ยวบ่บ่ได้คูณ12จ้า ได้มาอีกหนึ่งรอบจ้าภูเขาไฟเนาะแบบไฟร้านของน้องเกียวเองจ้าวันนี้มาแบบ โซ่ให้ประรานิดหน่อยเด้อจ้าเออเฮ้ยได้เจเมื่อกี้เนาะ4,000 กว่าบาทมาอีก2,000จ้าสวยๆจ้าคูณ15ไปจ้า1,800จ้าได้หนึ่งรอบจ้าคูณ16 big win อีกแล้วด้วยซื้อเท่าไหร่3,000 4,000 5,000 6,000ละ7,000ละ8,200จ้า big win อีกหนึ่งเทือนะจ้าเด้อแต่ขนาดนี้มันตกไปเล่นแล้วบอสูฟังไปแล้วเหลือลาด free spin นะจ้าเนาะคูณ14จ้า เดี๋ยว บอได้เนาะ total win ทั้งหมดเนาะ14 free spin เพราะว่า มันบวกมาเรื่อยๆเนาะจากที่เราได้8 free spin จ้าเริ่มมาทั้งหมด 23,880 บาทจ้า สวยๆงามๆเนาะจ้ะเนาะจากที่น้องเกียวเนาะมีแค่11,000เนาะไหนมาเพิ่มอีก20,000หรือ20,000หรือ30,000นะ20,000กว่าบาทเนาะ20,300เว้ย23,880 บาทสวยๆงามๆเด้อจ้ะ ลองไปเล่นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเกมจูราสสิค เด้อจ้ะลองไปเล่นเบิ่งของค่าย PG เพิ่งออกมาบ่กี่ชั่วโมงนี้เองจ้ะ อยากแตกแบบนี้ก็ลองไปเล่นเบิ่งเด้อจ้ะนอกจากที่อยากได้แตกมากกว่านี้ก็คือใช้สูตรที่น้องเคยเล่นเนาะน้องตอนนี้น้องก็เล่นคือกันเนาะเป็นเกมเป็นสูตรจาวิทเด้อจ้ะ ลองไปใส่เบิ่งเนาะกะใครมีเงินก็ลองไปใส่เล่นๆเด้อจ้ะเด้อเกมจูราสสิคเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็น้องเกียวก็ขอลาตัวไปก่อนเนาะเพราะว่า ต้องเอาเงินไปถอนเนาะจ้ะเนาะกะให้ เอาเงินไปใส่เนาะก่อนหน้านี้เอาไปใส่ก็เบิดแล้วเนาะกะเอาเงินที่เข้าไปแบบปันๆสวยๆงาม ไปใส่เด้อจ้ะเด้อกะขอลาตัวไปก่อนนะจ้ะบ๊ายบาย